บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Business First ธุรกิจทางนำผมฮุเซนโมมินครับวันนี้ผมมาใกล้บ้านหน่อย อยู่ตรงเส้นที่ชื่อว่าสุดประเสริฐใกล้ๆสุดประเสริฐซอยหนึ่งเลยมานิดนึงเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะครับชื่อร้านเตี๋ยวเตี้ยวลูกชิ้นปลาทำเอง เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาคนพูดกันเขาจะบอกว่าทุกอย่างนี่มันต้อง original ต้องเริ่มจากอะไรที่มันแบบเป็นต้นแบบต้นแบบวันนี้ทีมงานบอกพี่อยากกินอะไรที่มัน original นะต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาต้นตำรับของคนจีนจริงๆแล้วเขาทำให้มันฮาลาลแล้วก็เอาสูตรของคุณแม่กว่าสามสิบปีมาพูดเยอะอร่อยจริงครับเปล่าเดี๋ยวผมพาไปลองดูดีไหมร้านน่ากินเชียวสะอาดสะอ้านดูจากภายนอกเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตามผมมาครับ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องมานั่งอยู่ในร้านแล้วครับตอนนี้ร้านก็บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากแล้วก็คนหนุ่มหล่อๆที่นั่งข้างผมเนี่ยไม่ใช่ดารานะ <laughs> บอกก่อนเลยนี่เจ้าของร้านนะครับ แนะนำตัวเองกับพี่น้องทางบ้านหน่อยครับผม
อ่าผมบังอัสวานครับผมเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวเตี้ยวลูกชิ้นปลาครับอยู่ตรงซอยสุดประเสริฐครับผม
ครับผมลูกชิ้นปลาร้านนี้เนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมาอย่างที่บอกนะว่าคนของ White Channel เราทีมงานเรามาทานแล้วก็มีคนที่เรารู้จักหลายคนเนี่ยมาทานแล้วเขาบอกมันมีความพิเศษหลายอย่างอยากให้เราเนี่ยมาทำรายการวันนี้เรามาเนี่ยจุดพิเศษจุดแรกที่เราได้รู้นี่ก็คือเจ้าของร้านน่ารักมาก welcome มากแต่อยากให้มาเจออากาศข้างนอกเนี่ยช่วงนี้ร้อน
<laughs> ครับ
แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามีเขามีน้ำที่แบบว่ามีของที่แบบมาต้อนรับพี่น้องซึ่งพี่น้องต้องสั่ง ซึ่งเป็นอันนี้ อะไรฮะ
น้ำเก๊กฮวยครับผม
ทำเองด้วยทำเองด้วยสดชื่นมากนะครับนี่บอกเลยใครที่ร้อนๆอยู่นะมาถึงนี่สั่งเก๊กฮวยเลย
ทำเองใช่ครับ
อ๋อนี่เขาทำเองนะครับไม่ใช่แบบไปซื้อมาอะไรอย่างนี้นะนึกถึงตอนสมัยเตะบอลแต่ก่อนหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
อืม
เป็นไงครับ
โอ้อร่อยมากไม่หวานมากแล้วก็อำกำลังดี คือมันมีแบบเก๊กฮวยแบบของถูกกับเก๊กฮวยผู้ดีอ่ะ
อ่าอ่าน <laughs> เข้าใจครับ
อันเนี้ยเก๊กฮวยผู้ดีผมนี่สมัยก่อนเตะบอลผมเรียนวัดสุทธิเตะบอลแล้วก็เดินนี่ก็ต้องกินตามตามไอ้ตู้อ่ะตู้แช่ของพี่น้องชาวจีนอ่ะแบบนี้แหละอร่อยอืม
อ่า อ๋อครับครับผมนึกออก โอเคครับแต่ว่าแบบนั้นมันจะแบบมันจะออกหวานแบบหวานอย่างเดียว
อืม หวานโดดเลย
ผมก็ชอบเตะบอลเพราะผมเรียนอยู่เทพศิรินทร์
อ่า
ใช่ครับผม
โอเคนี่คนเตะบอลนี่เตะเสร็จแล้วมันเหนื่อยอะมากินน้ำตามตามนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสรายการ
<laughs>
Business First มารีวิวมารับชมมาเที่ยวร้านนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องถามก่อน
ครับ
ทุกอันเนี่ยคำว่า Business First เนี่ยคือธุรกิจทางนำ
ครับ
เราทำรายการมาตั้งแต่ยุคหลังโควิดเราก็เริ่มทำมาตลอดเลยก็มีผู้ประกอบการเนี่ยเกือบเป็นร้อยรายละที่เราได้ไปหา
อืม
เราจะถามประวัติที่มาที่ไปนิดหนึ่ง
ยินดีครับ
นะครับผมร้านนี้ชื่อว่าเตี๋ยวเตี้ยว
ใช่ครับ
ลูกชิ้นปลาทำเอง
ครับ
มันมาไงฮะเตี๋ยวเตี้ยวเนี่ย
เอ่อต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คนอิสลามโดยโดยโดยแต่แรกเนาะ
อ๋อมาเข้ารับ
อ่า มาเข้ารับอิสลามแล้วก็นีกะนี่ได้สี่ปีแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็คือร้านเนี้ยเราเปิดมาได้ประมาณสองปี
โอเค
ใช่ครับแต่ว่าถามว่ามาได้ไงเนี่ยสูตรตรงเนี้ยครับมาจากคุณแม่ผมซึ่งคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนจีนแล้วก็โดยครอบครัวเราเนี่ยครับขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลามาประมาณสามสิบปีได้ครับอาจจะมากกว่านั้นใช่ครับ
อ่า โอ้โห ผมรู้ละคือ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยโอกาสที่จะได้กินคือเวลาคือเราเรามีร้านน้อยเพราะว่าเราเป็นชนกลุ่มน้อย
ครับผม ใช่ครับ
แต่พี่น้องชาวจีนเนี่ยเขาเยอะแล้วเขาทำโหยมันน่ากินว่ะไอ้นู่นก็น่ากินน่ากินน่าจับจะกินก็กินไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่อัลลอฮ์ได้ให้กำหนดให้คุณอัสวานหรือว่าผมเรียกคุณเอิร์ธนะ
ได้ครับได้ครับคุณเต้ยครับ
ง่ายๆนะน้องเอิร์ธนะฮะ น้องเอิร์ธเนี่ยมานิกะกับคุณฟาติมะอ่านะฮะแล้วก็ใช้สูตรของคุณแม่
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยทำลูกชิ้นปลาทำอะไรอีกอันนะ
ครับ ทำลูกชิ้นปลาทำหือกล้วยลูกชิ้นกุ้ง
หมึก
หือกล้วย
หือกล้วยเดี๋ยวผมจะพาไปรู้ว่าเขาเรียกว่าไอ้หือกล้วยคืออะไรนะ
ใช่ครับ <laughs> อ่าใช่ครับ
ทำอะไรอีกนะฮะ
อ่าลูกชิ้นกุ้งครับ
ลูกชิ้นกุ้ง
ใช่แล้วก็
ทำเอง
ทำเองครับมีเกี๊ยวปลาด้วยครับผม
โอ้มีเกี๊ยวปลาด้วย
ใช่ซึ่งเกี๊ยวปลาเนี่ยอืมคนอิสลามจะ พยายามหากินหาทานเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเกี๊ยวหมู
อ่าใช่
ซึ่งอิสลามทานไม่ได้
แล้วมุสลิมเนี่ยพวกอาหารที่เกี่ยวกับปลาเราไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าเป็นเนื้อเป็นแพะอะไรเงี้ยเราจะเก่ง
ครับผม อ่าเข้าใจนึกออกครับ
คราวนี้วันนี้มาเนี่ยหลายคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาทานที่ร้านนี้เยอะมาก
ครับ
เขาบอกว่าถ้าอยากรู้จักร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับ
น้ำใส
ครับ
original คือแบบดั้งเดิมเลยเนี่ย
ครับ ครับผม
และของพี่สูตรของชาวจีนที่ฮาลาล
ครับ ครับ
ให้มาที่นี่จริงป่ะฮะ
อ่าแน่นอนครับแน่นอน confirm ครับผม
เออนี่ที่มาที่ไปเขาน่าสนใจนะหนึ่งคือเขาเป็นคนเอ่อเขาเรียกอะไรคนไทยเชื้อสายจีน
อ่าถูกต้องครับ
นะฮะมานิกาแล้วก็ได้โอกาสเอาสูตรของคุณแม่มาเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยรสชาติ original ของคนจีนแน่ชื่อคำว่าเย็นตาโฟ
ครับ ครับ
มันก็จีนอยู่แล้วอะนะ
ครับผม
เออเดี๋ยวผมผมไปผมไปเอามานะฮะว่าเย็นตาโฟเนี่ยมันมีสองที่มา
อ่า
เขาบอกว่ามาจากภาษาจีนแคะชื่อว่าย่องเถาฟูอ่าย่องเถาฟูหรือว่าเนียงเต่าฟูนะครับก็คนไทยก็เอาตามลิ้นเราอ่ะเย็นตาโฟเย็นตาโฟนะฮะ
อืม
แล้วก็มีอีกทัศนะหนึ่งเขาบอกว่ามาจากภาษาจีนแต้จิ๋วชื่อว่ายี่อ่องเต่าฟูนะครับเป็นอาหารคาวที่ใส่ผักบุ้งเต้าหู้นะครับแล้วก็เลือดของสุกรทั้งหมดเนี่ยเป็นที่มาที่ไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนแท้เพราะฉะนั้นอะไรที่มาจากของพี่น้องชาวจีนเนี่ยอันนี้
อ่าครับ
original แน่นอน
อ่าครับผม
ใครคนไทยเขาไม่มาตั้งชื่อนะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรคืออะไรเย็นตาโฟ
อ่าถูก
เพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงนี่
ครับ
ผมอยากให้แนะนำขอเมนูเด็ดๆเอามาให้ผมชิมหน่อยได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยอ่าเมนูหลักๆเนี่ยจะมีสี่เมนู
อืม
ก็คือมีน้ำใส อ่ามีต้มยำมีเย็นตาโฟแล้วก็มีเย็นตาโฟต้มยำ
โอ้โห
ใช่ครับแล้วเราเราทำเป็นทั้งน้ำทั้งแห้งได้หมดครับผม
อ่าฮะ ดีจริงๆเลยงั้น เดี๋ยวเราเนรมิตโต๊ะนี้กับสี่เมนูหลัก มาบนนี้เลยนะครับเราจะได้นั่งคุยกันไปด้วยชิมไปด้วย
ได้ ได้ครับยินดีครับ
ดีไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ และนี่มาแล้วครับเป็นไงครับเต็มโต๊ะเลยมาชาอัลลอฮ์อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะใช่ไหมครับคุณเอิร์ธเอาเอามาแบบเป็นน้ำจิ้มให้กับพี่น้องที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงผมว่าตื่นเต้นเพราะส่วนใหญ่มุสลิมเราเนี่ยจะได้กินแบบว่าเขาเรียกอะไร
ครับผมใช่ครับ
adapt มาแล้วประยุกต์มาแล้วแต่อันนี้คือ
อ่าครับผม
original
ครับผม
ดูน้ำมันก็ใสๆนะมันจะอร่อยไหมยังไงดูดิใสกิ๊กเลยเนี่ย
อย่างนี้ต้องลองชิมครับเพราะว่านี่เราที่ผมทำมาก็จะเป็นน้ำใส
ใช่ไหมฮะ เออ
เย็นตาโฟแห้งแล้วก็อ่ายำน้ำแล้วก็เย็นตาโฟครับน้ำครับ
มาชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมขออนุญาต ถามคุณเอิร์ธก่อน
ครับ
ถ้าจะให้ ให้คุณเอิร์ธได้เชิญชวนพี่น้องว่าคุณต้องมากินร้านเรา
อ่า
เรามีอะไรดีครับ
โอเคครับผมงั้นก็ก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยครับแน่นอนสูตรสามสิบปีต้องมีดีแน่นอนครับ
ได้
อ่าอย่างแรกครับผมลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นปลาเราเนี่ยนุ่มเด้งเราทำเองครับผม
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวให้คุณเต้ยโชว์ให้ดูหน่อยครับนี่ครับผม่
เฮ้ยอุ้ย ได้ครับนี สวยไหมปลาเยอะมาก
ครับผม
โอ้นี่นี่ได้
แน่นอนครับลูกชิ้นปลาอะไรพวกนี้เราไม่ได้ใส่แป้งอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
เอาไม่มีแป้งเหรอครับ
ไม่มีแป้งครับ
เฮ้ย
ใครที่คิดว่าลูกชิ้นปลาทำจากแป้งไม่มีแป้งครับ
ทำเองนะแล้วแต่ผิวก็เนียนด้วยนะ
ครับ ครับผมแต่ว่ามันจะไม่เนียนบล็อกเพราะถ้าเนียนบล็อกอ่ะมันจะมาจากเครื่องอันนี้ผมใช้เทคนิคการปั้นมือ
อ่าใช้ได้ อ่าใช่ใช่ อ๋อ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ปั้นมือก็ส่งต่อมาก็คือการปั้นมือใช่ครับ
มาชอลลอฮ์ มาชอลลอฮ์แล้วนี่เขาเรียกอะไรฮะอันเนี้ย
อันนี้คือหือกล้วยครับ
อ่า
จากเดิมมันจะเป็นแท่งยาวๆเป็นปลาเหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่าเรานำไปทอด
ฮ่าฮ่า อ๋อ
ใช่ครับผมเรานำไปทอด
ทำทำปลามาก่อนปั้นมาปุ๊บเอาไปทอด
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ่านี่พี่น้องจะเห็นในขอบขอบมันเหมือนทอด
ใช่ครับ
อันนี้อร่อยนะผมบอกให้สำหรับอันเนี้ยนุ่มลิ้นละมุนอันนี้ละมุนนะอันนี้จะละมุนส่วนอันเนี้ยมันจะมีแบบกรอบๆนิดนึงขอบๆแล้วอันนี้อะฮะ
ฮ่า ครับผม ครับ ครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้งครับ
นี่ นี่นี่นี่
ใช่ครับแต่ต้องบอกว่าลูกชิ้นกุ้งเนี่ยก็ส่วนผสมก็ต้องมีพวกแป้งมันแป้งหมี่บ้างครับผม
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเพราะเนื้อของกุ้งไม่เหมือนเนื้อของปลาใช่ไหมฮะเออนี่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 
ใช่ถูกต้องครับ เกี๊ยวปลาครับผม
นี่นี่
อ่าใช่เกี๊ยวปลาครับ
มาชอ เหรอ
ใช่ครับ
ผมไม่เคยกินนะเนี่ย
เกี๊ยวปลาเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยห่อด้วยใบเกี๊ยวปลาแต่ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ไก่แต่ถ้าเป็นอ่าคนจีนหรือคนทั่วไปที่ไปทานร้านที่ไม่ใช่อิสลามเนาะ
ฮะ ฮะ
ก็จะเป็นไส้หมู
อ๋อ
ใช่ครับผม
พูดนี่ไม่เหมือนการพิสูจน์นะพี่น้องเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูนี่
ได้ครับ
อันนี้เกี๊ยวปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูซิว่าข้างในเนี่ยมี ไส้อะไรนี่ครับปลาของจริงเลยนี่ให้พี่น้องดูนะ นี่ฮะเนื้อปลาจริงๆ เห็นไหม นี่ของจริงนะครับ และที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามันนุ่ม แล้วมันเขาเรียกอะไรนะ นุ่มอะไรนะ
นุ่มแล้วก็เด้งครับอย่า
เด้งเออ มาดูนะฮะ
วางเบาๆนะครับเดี๋ยวเด้งตกโต๊ะครับ
นั่นน่ะสิผมยังห่วงอยู่เลย เมื่อเช้าเมื่อคืนเพิ่งดูปิงปองมาด้วย นะฮะ
<laughs>
นี่ นี่เด้งจริงนะ เมื่อกี้ผมโยนให้พี่น้องดูแล้วนะ ดูนะ กดนะ ยังไม่ขาดนะ คือตรงนี้ถึงจะขาด โอ้โห น่ากินมากล่ะ นี่อันนี้ทำเองนะครับไม่ใช่ซื้อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติเนี่ยสามสิบปีไม่ต้องกลัววันนี้อร่อยพรุ่งนี้ไม่อร่อย
ครับผม ใช่ครับทำเอง ใช่ครับอร่อยทุกวันครับ <laughs> โอเค
เขา อร่อยทุกวันเขามีสูตรที่ชัดเจนนะฮะ
ครับผม
แล้วส่วนอันนี้ให้ดูนี่ของของหลักของเขานะเพราะว่าที่อื่นไม่มีสูตรของคุณแม่นะครับอ้าวนี่คือเขาเรียกว่าอะไรลูกชิ้นกุ้งนะฮะ
ครับผม ลูกชิ้นกุ้ง ครับผม
นี่ลูกชิ้นกุ้งนะ ผ่าให้ดูเหมือนเดิม ดูนะครับ โอ้โห
ก็คือส่วนผสมก็จะมีกุ้งมีปลาแล้วก็มีแป้งหมี่แป้งมันนะครับ
อ่ามีปลาแป้ง หอมมากนะครับ เนี่ยที่ทำแบบทีวีมันไม่มีกลิ่นนะเนาะ แต่ว่ารับรองได้ว่าหอมมาก
<laughs>
สุดท้ายก็คืออันนี้อะไรนะจำหือกล้วยเออเป็นภาษาจีนนะ
หือหือกล้วยครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะฮะ นี่นะฮะ หือกล้วย พี่น้อง โอ้โห นี่ นี่ดูดิ เสียงตักนี่คือแบบว่าได้เลยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่แป้ง บอกตรงๆ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดร้านทั่วไปเนี่ย พี่น้องจะกินคือส่วนใหญ่เป็นแป้ง
อ่าก็มีครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ แต่อันเนี้ยปลาเลยนะครับ
ใช่ครับผม
น้ำก็ใส เส้นก็แปลก ดูเส้นเขาดิ
อันนี้เส้นเกี๊ยมอี่ครับซึ่งคนอิสลามจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเคยทานครับ
ไม่เคยเห็น นี่ครับ เส้นเขา
จะเส้นคล้ายๆลอดช่องครับผมใช่ครับ
เออใช่ใช่ แต่ที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะคุณเอิร์ธก็คือร้านนี้สะอาดมาก
อ่าขอบคุณครับ
ให้ให้ห้าดาวเลยความสะอาดนะฮะ เรียบร้อยเป็นระเบียบ แล้วก็ดูความความที่เขาปราณีตนะครับ ขนาดว่าไอ้ไอ้ชื่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้
ถั่วงอก
ถั่วงอกเนี่ยนะฮะ มันยังแบบเขายังตัดปลายดำๆไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ด้วยความเขาประณีตมากนะครับ คราวนี้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยส่วนประกอบคุณเอิร์ธ ขอเอาคืนนะไม่ให้นะไม่ให้นะ
<laughs> ได้ครับผม
อ่า ส่วนประกอบฮะไอ้ที่เราจะมา คุยกันจริงๆเนี่ยเวลามันเข้าปากไปแล้ว
ครับ
ว่ามันอร่อยไหมยังไงนี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
อ่า
นี่ไม่ปรุงเลยนะฮะ
เชิญเลยครับอันนี้ลองลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนครับ
อ่าชิมก่อนนะฮะบิสมิลลาห์
เป็นไงครับ
เฮ้ยหวานมากอ่ะน้ำหวานมากอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำเราเนี่ยเอ่อจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราใช้น้ำปลาน้ำน้ำปลาเข้าไปผสมด้วย
ไม่ใช่น้ำปลานะ
ใช่ครับเป็นน้ำของลูกที่เราปั้นลูกชิ้นนะครับแล้วมันก็จะแบบคายน้ำออกมาจากตัวลูกชิ้นผสมกับน้ำเปล่าใช่ครับมันก็เลยจะมีรสชาติ
อ่า รสชาติอร่อยคืองี้พี่น้องชิมก่อนปรุงนะครับกรุณาเพราะถ้าผมทานนะผมใส่แต่พริก
ครับ ครับผม
อันนี้จบเลยนะฮะอร่อยเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ใครปรามาสน้ำใสไม่ได้นะเดี๋ยวจะลองชิมเส้นดูหน่อย เส้นแปลกมากเลยไม่เคยกินเส้นแบบนี้มาก่อนบิสมิลลาห์
เป็น
ไม่อร่อยเฉยเลยเส้นแปลกๆ
ใช่ครับมันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆอธิบาย
อธิบายไม่ถูก
<laughs> ใช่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 
แต่อร่อยฮะอร่อยมากนี่ใส่พริกอย่างเดียวนะขอขออนุญาตเลยนะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะแค่ไหนอ่าผมผมคนกินเผ็ดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะฮะเผ็ดมากไม่ไหวเหมือนกัน
โอเคครับ ครับ
เพราะถ้าเป็นผมนะรสชาติผมนะคือแค่นี้จบ แค่นี้จบ แล้วรับรองได้ว่าพี่น้องมาทานเนี่ยนะขอทานเกี๊ยวปลา เออมันแปลกมากเลยมันเป็นเป็นอารมณ์ก๋วยเตี๋ยวที่ผมไม่เคยกินอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันอะไรอ่ะ มันขาวไปหมดเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับด้วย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 ส่วนตัวแล้วด้วย personal เราคือเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว
อืมอืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือทานทานทั้งของตัวเองแล้วก็ทานทั้งของคนอื่น
อืม อืม
จนเรารู้สึกว่าพอเรามาเข้าอิสลามปุ๊บมันไม่ค่อยมีก๋วยเตี๋ยวที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินเหมือนของของตอนที่เราอยู่
มันรสชาติไม่เหมือน
ใช่ใช่รสชาติไม่เหมือน
เพราะมุสลิมเนี่ยทุกอย่างมันมันไม่ได้ทำมันแค่เลียนแบบมาถ้าเป็นอาหารที่เป็นของคนจีนนะนะฮะแต่พอมาเจอแบบโอ้โหนี่
ครับ ครับ
original คนจีนที่มา revert เข้าอิสลามเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่า โหเราได้ได้ได้โอกาสมากเลยเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อะไรผมคุยกับทีมงานพี่ Delivery มาไม่ขาดสายเลยพี่
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกลัวก็คือกลัวเรื่อง
อืม
Delivery เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกข้าวผัดข้าวกะเพรานู่นนี่นั่นเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาเป็นน้ำหรือว่าไปกินที่บ้านเนี่ย
อืม
มันจะอืดแล้วความอร่อยมันลดลงใช่ครับนี่แหละคือสิ่งที่กลัวใช่ครับ
ความอร่อยมันลดลงแน่นอน อืมเพราะมันเหมือนอืด ทุกอย่างมันต้องลวกมันต้องอะไรเนี่ยมันอืดอ่าแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองอันนี้อะไรนะหางกล้วยคือกล้วย
ใช่ครับ คือกล้วยครับ
อืม อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่พี่น้องต้องมาสั่ง
ครับ
เรียกว่า
อ่าเกี๊ยมอีน้ำใสครับ
เกี๊ยมอีน้ำใส
ใช่ครับเกี๊ยมอีน้ำใส
จำได้ไหมจดด้วยนะเวลามาสั่งเนี่ยจะได้รู้นะฮะบิสมิลลาห์
<laughs>
อืม เกี๊ยมอีโอ้เนี่ยอร่อยมันกรึบกรึบมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันแค่เอาไปทอดนะแต่มันอร่อยทอดพอดีเป๊ะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมาอีกอันสุดท้ายนะลูกชิ้นนะฮะ
ใช่ครับลูกชิ้นปลา
นุ่มมาก แล้วมีรสชาติด้วย
ก็ ใช่ครับ
ไม่จืดไม่ใช่ลูกชิ้นปลาจืดๆมีรสชาติของ
อ่าครับ
คือมันออกเค็มๆเหมือนเหมือนกินคาวๆนิดๆแต่ไม่ไม่ได้คาวแบบจนกินไม่ได้นะเออเออสมแล้วที่เขาทำเองฮะอร่อยมากสูตรคุณแม่
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
พี่น้องกินอันนี้เนี่ยอันนี้คือตัวเปิดนะผมบอกเลยนะนี่ตัวเปิดนะฮะ อย่างอันนี้เมื่อกี้ผมกินน้ำ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้แห้ง
แห้งครับจะเป็นบะหมี่แห้งครับอันนี้
อืม บะหมี่แห้งนี่ท้าทายมากนะฮะเพราะว่ามันจะมีแต่เส้นหมี่แล้วก็เครื่องนี่ฮะ
<laughs>
อืมโหน่ากินอ่ะผมบอกเลยผมต้องขออันนี้แล้วล่ะเพราะลูกชิ้นก็อร่อยจริงชิมให้ ฮูเซนชิมให้ว่าอะไรที่ต้องเล่นต้องลองอันนี้อันนึงแล้วนะบิสมิลลาห์ อืม
เป็นไงครับ
สำหรับผมนะใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชา
ครับ
แล้วก็พริกธรรมดาผมไม่เคยสั่งนะก๋วยเตี๋ยวน้ำแห้งเนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมไม่ค่อยสั่งเพราะว่าผมชอบซดน้ำแต่นี่ต้องสั่งบอกยืนยันลูกชิ้นอร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณครับเชิญเลาะ
ลูกชิ้นอร่อยมาก อืมน่าจะร้อยยอดเลยนะฮะเอามาดูอาหารทานต่อไป อันไหนดีฮะอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า เย็นตาโฟน้ำครับเส้นใหญ่
อันนี้ตัวที่เขาพูดกันว่าถ้าจะ original ต้องที่นี่
ครับ
เส้นใหญ่น้ำเย็นตาโฟ
ครับ
นะฮะนี่พี่น้องอาจจะเห็นว่ามันมันนี่เป็นเพราะวางไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับมันจะอืดนิดหน่อยครับ
มันจะอืดนิดนึงนะต้องขอโทษด้วยนะฮะจริงๆของเขามาตอนแรกนี่คือสวยงามยิ่งกว่านี้เยอะเลยนะครับนี่มา ผมชิมน้ำก่อน ว่าน้ำเขารสชาติยังไงบิสมิลลาห์ มีกลิ่นของไอ้น้ำน้ำไอ้น้ำเย็นตาโฟเลยชัดเจนมากนะครับแล้วก็ไม่บาด
เย็นตาโฟ ใช่ครับ ครับ
คนจีนไม่ชอบกินอาหารรสบาดบาดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คนจีนจะชอบแบบ เชงเชงธรรมดาธรรมดาใช่ครับเพื่อที่จะแบบว่าคนไปต่อได้หมายถึงว่าอ่าคนนี้ไม่ชอบแบบนี้ก็ปรุงเพิ่มปรุงเพิ่มได้
อ่า อืม อ๋อเขามีเครื่องปรุงให้พี่น้องแต่อันเนี้ยคือไม่ใช่ไม่อร่อยนะบอกก่อนนะรสเขาเนี่ยจะไม่บาดไปบางคนนี่บางหวานหวานเลย
ใช่ครับ ครับ
เค็มเค็มเลย
ครับ
นะฮะเผ็ดเผ็ดเลย
ใช่ครับ
นะแต่อันนี้ไม่ใช่พี่น้องรับรองได้ว่าอันนี้นะถ้าสั่งมานี้ไม่ต้องบอกของเด็กนะรสชาติเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนละอาหารเด็กแต่เด็กกินได้
ใช่ครับ <laughs> ครับ ใช่ครับถูกต้อง
เออแปลกดีผมชอบกินลูกชิ้นนะผมบอกเลยลูกชิ้นมีขายต่างหากไหมฮะเนี่ย
มีครับปกติเราก็ขายลูกชิ้นต่างหากลูกละห้าบาทแต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเพราะว่า
อืม
เราทำมาวันต่อวันซะส่วนใหญ่ใช่ครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวไม่พอขายอืมอร่อยมากลูกชิ้นเขาบิสมิลลาห์ เปลี่ยนใหม่
ครับ
ไม่ต้องแถมปลาแล้วฮะอร่อยเลยใส่พริกอย่างเดียวอร่อยวะเก่งมากเลยฮะเอามาดูอันสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด
<laughs> ครับผมอันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำจะอ่าอ้าวไม่ไม่คะไม่คล้ายเกี๊ยมอีเพราะว่าเกี๊ยมอีมันเป็นน้ำใสแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าคุณเต้ยใส่พริกลงไปผมก็เอ๊ะอ๋อไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่แล้วเนี่ยนี่
แต่ว่ามันมันจะอืดหน่อยครับ
อ่ะอื่นนิดนึงแต่น่ากินน่ากินน่ากิน
ครับผม
สีนี่ผ่านละเมื่อกี้ว่าคุณคุณคุณเอิร์ธว่าจะพูดว่าอะไรนะ
ผมก็บอกว่าส่วนใหญ่คนอิสลามแถวแถวย่านเนี้ยเนาะเขาจะชอบกินพวก กินรสจัดจะกินชอบกินแบบต้มยำเย็นตาโฟต้มยำอย่างเงี้ยเขาชอบกินรสจัด
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าฮะ
ใช่เราก็เลยมีเมนูพวกแบบต้มยำเอาไว้คอยให้ลูกค้าที่แบบว่าชอบทานรสจัดแต่ว่าเอ่อทุกเมนูเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่ามันจะปรุงเพื่อไปต่อได้มันจะไม่ใช่แบบเผ็ดจ๋าหวานจ๋าเปรี้ยวจ๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยแต่สำหรับผมนี่ร้านคุณกับลิ้นผมนี่ได้เลยนะคุณเอิร์ธ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
คือมันอร่อยเลยอ่ะบิสมิลลาห์
ขอบคุณครับ
อื้อหือ นี่ต้มยำจริง คุณใส่อะไรอ่ะ เครื่องต้มยำ
เออใส่พริกใส่ถั่ว
อืม
ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ น้ำส้มน้ำส้มที่ปรุงกับมะนาวอะไรเงี้ยครับ
อืม อันนี้ห้าสิบเองเหรอ
ใช่ครับถูกต้องครับห้าสิบบาท
โอ้ยไม่แพงนะฮะยุคนี้ห้าสิบบาทคือโอเคเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้อร่อยมาก บอกเลยต้องกินเหมือนกันอ้าวมาดูสุดท้ายอาหารจานสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกนี่ฮะอันนี้เนี่ยจานนี้แพงหน่อย
ครับผม เก้าสิบบาท
เพราะเนื้อล้วนๆปลาล้วนๆ
อ่าใช่ใช่ครับผม
เก้าสิบบาทเองไม่แพงหรอกครับ มีหนึ่งมีครบอ่ะเมื่อกี้ที่ผมบอกนะลูกชิ้น
ครับ
ลูกชิ้นอร่อยมากยังคงย้ำเตือน
ครับผม
ว่าพี่น้องรับรองได้นี่น้ำจิ้มอะไรฮะน้ำจิ้ม
อ่าน้ำจิ้มคล้ายๆกึ่งซีฟู้ดครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ลองชิมนะอันนี้เขาเรียกอะไรฮะจานนี้บอกว่าอะไร
ลวกจิ้มครับ
ลวกจิ้มอ่าบิสมิลลาห์
ใช่ครับผม
อืมอืม
เป็นไงครับ
เหมือนกินอาหารทะเลเลยอ่ะ
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้นครับ
เออ อารมณ์อาหารทะเลเลยฮะ
ใช่ครับ
ไอ้น้ำจิ้มคุณอร่อยนะ
อ่า
เออแล้วก็เข้ากับไอ้ตัวนี้ความที่มันสดอ่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ ออเดอร์ไม่ขาดสายนะครับพี่น้องมานี่ก็ทำใจนิดนึงนะ
ใช่ครับ
เขาเปิดสิบโมงเช้า
ใช่ครับตอนแรก
สามโมงเย็นปิดแล้วฮะ
ใช่ครับตอนแรกอ่ะปิดหกโมงเย็น
อืม
พอ พอพอพออิสลามเริ่มรู้ช่องนู้นช่องนี้มาถ่ายเนี่ยต้องเปลี่ยนมาเป็นปิดสามโมงเพราะว่า ของมันเริ่มหมดเริ่มหมดใช่ครับใช่
หมด บอกเลยนะมันอร่อยมากครับอันนี้บอกจบนะทุกอย่างเนี่ย ถ้าพี่น้องจะด่าผมว่าผมอะไรอร่อยหมดผมยอมนะเพราะมันอร่อยจริงอันนี้วันลอฮีนะผมชอบมาก
แต่ว่าผมเนี่ยโดนโดนหลายคนบ่นนะครับว่า
ว่า
มาร้านเนี้ยอยากมากินก๋วยเตี๋ยวก็ใช่อยากมาเจอเจ้าของร้านแต่ไม่เคยได้เจอต้องขอโทษผ่านรายการนี้เลยพอดีว่าผมมาทำงานออฟฟิศด้วยอ่าใช่ก็คือเราทำลูกชิ้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยประมาณสิบโมงเนี่ยครับไม่เกินสิบโมงผมเอาลูกชิ้นมาส่ง
อืม เออ อืม ครับ อ่าฮะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไปทำงาน
แล้วก็ไปทำงานครับผมนอกจากแบบวันเสาร์เนี่ยครับอาจจะมาแวะมาใช่ใช่ครับ
เออ อาจจะได้เจอเนาะอีกหน่อยเป็นคนดังแล้วเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
นะฮะมามาหาคุณเอิร์ธอยู่ไหมคุณเอิร์ธอยู่ไหมคุณปฏิมาอยู่ไหม
ครับผม
แล้วคุณปฏิมาต้องซีเรียสหน่อยนะฮะต้องระวังหน่อยนะฮะสามีออกอากาศบ่อยๆนี่เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวแย่นะฮะเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องให้นะฮะอ่ะอันสุดท้ายเลย
ครับ
ร้านนี้เนี่ยขายผ่านแอปด้วย
ใช่ครับ
อะไรบ้างฮะ
อ่าร้านก็คือจะมีโรบินฮูดมีไลน์แมนแล้วก็มีแก๊ป ใช้ชื่อใช้ชื่อตามชื่อร้านเลยครับเตี๋ยวเตี้ยวลูกชิ้นปลาครับ
อ๋อ เตี๋ยวเตี้ยวทีแค่คำนี้รับรองไม่เหมือนใครเหมือนฮะ
ครับผม
ลูกชิ้นปลาขี้เกียจพิมพ์ไม่เป็นไร
<laughs> ใช่ครับ
เตี๋ยวเตี้ยวมาเตี๋ยวไม่ไม่ตีไม่จระวานะเตี้ยวไม่โทร
ขึ้นครับ ใช่ครับ ครับผม
เตี๋ยวเตี้ยว
ใช่ครับ
นะมีทั้งหมดเนี่ยทุกแอปนะครับที่ดังๆนะ GrabFood
ครับ
ไลน์ แมน Robinhood โอ้โหไม่ครบหมดแล้วน้องยังไงก็ได้กินแต่
ครับ ใช่ครับ
สิบโมง
ครับ
สิบเอ็ดโมงสิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สองเขาขายห้าชั่วโมงเองนะฮะ
ครับ
พี่น้องเอาให้ทันนะ
ครับขอโทษทีครับ
ผมบอกเลยนะฮะเอาให้ทันแล้วอร่อยมากช่วงสุดท้ายครับคุณเอิร์ธอยากให้คุณเอิร์ธเนี่ยได้ฝากร้านกับพี่น้องพูดคุยกับพี่น้องบอกหน่อยทำเลอยู่ตรงไหนติดต่อเบอร์โทรศัพท์อะไรมีเพจไหมมีไลน์แมนยังไงเชิญเลยครับ
ครับ โอเค ได้ครับก็ร้านเรานะครับตั้งอยู่ตรงซอยสุขประเสริฐหนึ่งครับผมอ่าร้านเราเนี่ยมันก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแล้วก็จะมีน้ำเก๊กฮวยที่เราทำเองนะครับผมราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับโดยที่ร้านเนี่ยครับถ้าใครไม่สะดวกมาหรือว่าอยู่ไกลอยากสั่งผ่านแอปนะครับเราก็มีครับผมมี GrabFood มี ไลน์ แมน แล้วก็มีโรบินฮูดครับผมใช่ครับ
นะฮะแต่อินชาอัลลอฮ์ผมบอกเลยพอมาออกออกสื่ออย่างนี้บ่อยๆเนี่ยต่อไปวันหยุดเนี่ย
ครับ
ต้องมาโชว์ตัวบ้างนะครับ
ได้ครับผม
มาพูดคุยมาทักทายกับพี่น้องที่มาทานนะ
ได้ครับ ได้ครับ
คือเขาสบายๆมากและอาหารเกรดดีบอกเลยบอกว่าที่สะอาดจริงๆร้านแบบนี้นะควรจะอยู่ในในห้างหรืออะไรที่มันสะอาดด้วยซ้ำไปนะฮะแต่นี่ สบายๆราคามันจะได้ไม่ต้องอัพ
ครับ
ของดีเกรดดีแล้วก็ความพิถีพิถันอันนี้ผมบอกเลยว่าหนุ่มสาวคู่นี้เนี่ยเป็นคนที่อาจจะอนาคตอาจจะแบบร้านบักเอฟเลยก็ได้นะผมบอกเลยนะฮะว่าอร่อยรสชาติดีชาลอตเดี๋ยวผมต้องซื้อกลับบ้านแล้วบอกเลยว่า
<laughs> ขอบคุณครับ
White Channel ไม่มีการกินฟรีนะครับ <laughs> ซื้อกลับก็ต้องเสียเงินนะฮะพี่น้องมาทานที่นี่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ติดอะไรกัน
ครับ
เรากินก็จ่ายตังค์เราอะไรต่ออะไรเพื่อที่จะให้พี่น้องได้สบายใจว่าเราทำตรงนี้เนี่ยอีคลาสจริงๆนะครับ
แน่นอนครับเพราะว่าต้องบอกว่าลูกค้าอิสลามเนี่ยมีสองสามคนแล้วครับที่มาทานแล้วเราคิดเงินผิดหรือว่าลืมจ่ายเงินเพราะคนเยอะ
อ่า อ่า
มีเจ้าหนึ่งพันแปดอีกวันหนึ่งขับรถมาให้ใช่ครับ
โอ้โหมาชอบร้อนน่ารักมากเพราะเรื่องนี้
ใช่ลูกคือพอเป็นลูกค้าอิสลามเราก็ค่อนข้างมั่นใจจะไม่มีเรื่องพวกนั้น
พวกนี้เขาเรียกว่าฮักกุลอาดัม
ครับ
ไปขอโทษใครก็ไม่ได้ไม่จบจนกระทั่งกิยามัตเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระวังมากเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณเอิร์ธฮะคุณปาริมานะฮะเป็นกำลังใจอยู่ด้านข้างแล้วก็ทีมงานนะครับอร่อยมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม
พี่น้องมาให้ได้นะร้านนี้นะอยู่ใกล้บ้านผมด้วยมาเลยโทรหาแล้วจะเลี้ยงผมก็ได้นะยินดีนะฮะสำหรับวันนี้ผมฮุเซนโมมินนะฮะคุณเอิร์ธคุณปาริมาแล้วก็ทีมงาน
<laughs>
White Channel ทีมงานของ Business First ธุรกิจทางนำจากลากันไปก่อนนะครับครั้งหน้าจะไปที่ไหนจะมี challenge ที่ไหนอยากให้เราไปพิสูจน์ยินดีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฟรีออกอากาศทุกสื่อของ White Channel ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์